Volkswagen ครับ เบาะสไลด์นะครับ ติดตั้งกับทาง Japan Auto Seat ครับ อย่างแรกเลยระดับการนั่งจะเท่ากับเบาะเดิมนะครับ สีหนังทรงเบาะเหมือนเบาะเดิมนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้เบาะเดิมมาทำนะครับ การใช้งานเปิดประตูสไลด์ออกจนสุดครับ กดรีโมทลงค้างครับ เบาะจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกมารับผู้ใช้งานครับ ระหว่างที่เบาะเคลื่อนตัวออกมานะครับ ห้ามเปิดปิดประตูครับ ระยะเว้นข้างให้เว้นประมาณ1.20 เมตร นะครับ ส่วนการรับน้ำหนักเนี่ยตัวเบาะตัวเนี้ย รับได้100กิโลกรัมครับ ให้ผู้ใช้งานนั่งนะครับ แล้วก็เปิดที่พักเท้าลงนะฮะ แล้วก็ให้วางเท้าหรือเราจะไม่เปิดที่พักเท้าลงก็ได้ครับ อันนี้เราปิดนะครับ พอนั่งเสร็จปุ๊บคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยครับ กดรีโมทปุ่มขึ้นค้างครับ สังเกตนะฮะ ช่วงระยะศีรษะนะฮะ จะเหลือประมาณ 40 เซนเลยฮะ เบาะจะค่อยๆเคลื่อนตัวเก็บกลับเข้าไปนะครับ พอถึงตำแหน่งสุดท้ายที่เขาจอดเนี่ย จะมีเสียงเตือนดังตึ๊ดๆฮะ เราสามารถปรับเบาะนะฮะ เดินหน้าถอยหลังนะฮะ เอนนอนนะฮะ เป็นระบบไฟฟ้านะฮะ ครับ เรียบร้อยครับ